เออ จ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางบ้านไทยบ้านฝั่งลาวบ้านต่างประเทศก็ดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวสอนพาเลาะสิพาเลาะอยู่อำเภอภูเวียงนะจ้าพี่น้อง อยู่จังหวัดขอนแก่นเฮานี่แหละจ้าอยู่ตลาดนัดเช้ามื้อนี้สิเป็นเช้าวันที่สามเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ได้ให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆไปนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ไปบัดนี้สาวสอนพาเลาะสิพาเลาะเบิ่งน้ำตลาดภูเวียงเด้อจ้าบัดนี้ ไปจ้าพี่น้องย่างเลย มื้อนี้ตลาดอำเภอภูเวียงของเฮานั่น ถือว่าคึกคืนเด้อจ้าพี่น้อง คือคืนอยู่เด้อจ้าขนาดไอ้ปีใหม่หัวตะแล้ววังหันกัดมีคนออกมาหลายอยู่จ้าพี่น้องก็ถือว่าคือคืนอยู่ เบิ่งไปน้ำกันเลยจ้าพุ่น ลูกค้ากำลังเริ่มออกมาซื้อของจ้าตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแล้วจ้าเป็นเวลาสี่โมงแล้ว ก็ถือว่ามีคนอยู่เด้จ้านี่ถือว่ามีคนอยู่ ขนาดว่าปีใหม่แล้วแล้วจ้าพี่น้องลูกค้าเขาเจ้าก็ออกมาจับจ่ายซื้อของคือเก่า หอมกระเทียมจ้า ย่างไปน้ำกันเลยจ้าพี่น้อง กุ้ง กุ้งจานละร้อยคือเก่าจ้า ปลาหมึกจ้าปลาหมึก
เอาลูกนึงตา อันนั้นร้อยหนึ่ง เอาลูกหนึ่งร้อยเศร้า
ก็ถือว่าบ่เงียบเลยจ้าพี่น้องก็มีคนออกมาหลาย บ่เงียบบ่หยังตลาดภูเวียงเฮานี่ก็ยังมีคนออกมาจับจ่ายซื้อของคือเก่าอยู่ ก็บ่ถึงว่าไอ้บ่มีคนจ้า คนก็พอมีพอได้อยู่จ้าพี่น้อง ย่างเบิ่งนำกันเลยจ้าว่า เพิ่นสิพากันเอาอีหยังมาขายแหน่แม่ค้ามาเต็มบ่จ้ามื้อนี้ย่างเบิ่งนำกันไปก่อนเด้อ ทางพุ่นก็สิเป็นขายส้มจ้า ตลาดอันอำเภอภูเวียงเฮานี่สิมีทุกวันที่สามเด้อจ้าตลาดสิติดบขสเลยเด้อจ้าพี่น้องทางนี้เพิ่นก็สิขายต้นไม้ ขายกล้วยไม้ ขายพันธุ์ไม้ขายบักเขือบักพริกจ้า ร้านนี้เพิ่นก็สิขายหมู เขียงหมู เพิ่นขายหมูจ้าพ่อค้าหมูโลละจักบาทเนี่ย
โลละร้อยครับโลละร้อย
โลละร้อยหมดเลยแม่นบ่ โลละร้อยเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นขายเองโลละร้อยเด้อจ้าเนื้อแดงสามชั้นก็ร้อยหนึ่งคือกันเด้อจ้า เพิ่นขายเพิ่นสิขายอยู่อยู่นี่ประจำเลยเด้อจ้าพี่น้องอยู่ตลาดอำเภอภูเวียงประจำเด้อ นัดเช้าทุกวันที่สามจ้า อันนี้ก็สิเป็นผักหอมจ้า
เงินดอกเพราะว่ามันใส่
ผักหอมมัดจ้าบาทจ้าแม่
มันละสี่สิบบาทจ้า
มัดละสี่สิบบาทที่แม่ปลูกเองบ่แม่
บ่ค่ะซื้อเพิ่นมา
โอ้แม่รับมาแม่นบ่จ้าแม่เพิ่นรับมาเด้อจ้าพี่น้องหอมแดง เพิ่นรับมาขายจ้าพี่น้องเพิ่นขายมัดละสี่สิบบาทจ้าอันนี้บักแตงหยังนี่จ้าคือเป็นสีนี่เอ้ย
บักแตงอัน สาวกรอบบักบักแตงสมัยดั้งเดิมจ้า
บักแตงอ่อนกรอบสมัยดั้งเดิมเฮาปลูกเองหรือรับมาจ้า
จ้า จ้า ปลูกเองจ้า
โอ้เพิ่นปลูกเองไอ้พี่ขายถุงจักบาทจ้า
ยี่สิบค่ะ
เพิ่นขายถุงละยี่สิบบาทจ้าพี่น้อง
เนื้อแน่นเนื้อแน่นเนื้อเยอะ
เพิ่นว่าเนื้อแน่นเนื้อหลายพายเซ่ตำกระแซบกะหวานกรอบแม่นบ่จ้า
จ้า
นี่นะจ้าพี่น้องเพิ่นขายถุงละยี่สิบบาทพายเซ่เลยบักเตียงอันขาวจ้าพี่น้อง ซอยนี่สิเป็นแนวกินปะปนกันไปได้จ้าซอยในกินซอยหมากไม้หมากไหลไข่ปิ้งก็มี อันนี้สิเป็นไข่ปิ้งจ้าไข่ปิ้งไม้ละยี่สิบบาทเพิ่นขายไข่ปิ้ง ก็ถือว่ามีคนอยู่เด้จ้านี่ตลาดวันที่สามมื้อนี้ก็ถือว่ามีคนอยู่ คนก็ออกมาจับจ่ายซื้อของคือเก่านั่นล่ะจ้า ซอยทางนี้ก็สิ เป็นพวกไอ้ผ้าม่านเด้อจ้าพี่น้องก็เจ้าขายพวกผ้าม่านพวก ปลอกหมอนพวกไอ้ที่บอนน่ะแม่จ้า
น้ำหาน้องอันอยู่
พวกผ้าห่ม พวกหมอนไปจั่งซี้ล่ะจ้าซอยนี่เข้าไปทางใน คนก็มีคือกันจ้าก็ถือว่าก็บ่หนาแน่นปานใดแต่ว่าก็มี ก็มีคนมามาซื้อของคือเก่าจ้าซอยนี้ก็ได้ ตลาดภูเวียงเฮานี่มันสิเป็นหลายซอยเด้อจ้าพี่น้องมันสิแยกออกหลายซอย เป็นตลาดอ้อมบขสเลยเด้อจ้า มันจะมีหลายซอย ตลาดนี้สิอ้อมบขสเลยจ้าพี่น้อง ถ้าแม่นย่างมื้อหนึ่งก็ย่างบ่หมดจ้าเพราะว่าตลาดมันใหญ่มันกว้างจ้าตลาดนี้สิเป็นตลาดของทีมงานนัดฉลองชัยเด้อจ้า นัดฉลองชัยป้าไอ ฉลองชัยเพิ่นนี่แหละจ้าเป็นผู้ผู้จัดตลาดจ้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็ ไอมาทางไอสอบถามทางช่องสาวสอนผ้าหลอกก็ได้จ้าสำหรับผู้ใดที่อยากมาค้ามาขายของเพิ่นก็สิมีบริการมีหม่องให้ลงนะจ้าพี่น้องก็สิมีผู้จัดอีกต่างหากได้จ้าจัดที่จัดทางให้ลง อันนี้ก็สิเป็นพวกเสื้อผ้าหน้าแพรเขามาแกมกันคือเก่าจ้าของศอกของใส่ ของเบ็ดเตล็ดในครัวเรือนเฮานั่นล่ะจ้าพี่น้อง เป็นมีดเป็นหยังก็มี อันนี้ก็ขายมีดจ้า ขายมีดขายจอบขายเสียมขายหมักกะดิ่งกะโลงงัวก็มีหมักกะดิ่งงัว ไปจ้าย่างไปต่อเลยว่าสิพาย่าง เข้าไปลึกๆพุ่นละจ้าพี่น้องไปเบิ่งสุดๆทางพุ่นเนาะย่างเข้าไปนำกันเลย ก็คือจังหวะแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะจักเขาเจ้าเพิ่นสิเอา เงินมาแต่ไสมาซื้อเฮาก็ดอกกระเดียเนาะจ้าเนาะบางหันก็ปีใหม่แล้วพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องทำใจธรรมดาจ้าเพราะว่า เพิ่นก็บ่มีเงินคือกันกับหมู่เฮานี่ล่ะจ้า แต่ว่าอาชีพแม่ค้านี่ก็ ขาดบ่ได้เด้อจ้าพี่น้องต้องมาซุมื้อ มาขายทุกมื้อจ้าเริ่ม เริ่มเปิดนัดมื้อใดก็คือเริ่มทำงานเลยจ้าพี่น้อง ก็ถือว่า คนก็ซื้ออยู่ได้จ้าพี่น้องห้าลังซอยเนาะ ห้าลังซอยห้าลังล้านก็บ่ได้ขายจ้าห้าลังล้านก็ได้ขายร้านนี้ก็สิเป็นปลาหมึกของแห้งจ้าพี่น้อง ต้องทำใจไปจ้าพี่น้อง แม่ค้านี่สิบ่มีมือหยุดเด้อจ้าพี่น้อง หยุดหยุดบ่ได้จ้า คันผู้ใดเข้ามาเป็นแม่ค้านี่บ่มีมือหยุด คันคือฮอด สิ้นเดือน เปิดการทำงานขายของนี่วันที่หนึ่งต้องเริ่มทำงานเลยได้อจ้าพี่น้องแม่ค้าแม่ขายนี่ เราต้องเริ่มสตาร์ทเริ่มทำงานเลยอู้ซอยนี่คนหนาแน่นอยู่จ้าซอยนี่คนหนาแน่นอยู่
เบอร์สันกำแพง ใช้เศษเงินมาทำ
เลี้ยวไปคือส่งไอ้หนาแน่นอยู่จ้าซอยนี่คนเขามาอยู่ซอยนี่บ่ อันนี้ก็เป็นหอม เป็นพริกแห้งนี่นี่ขาดบ่ได้จ้าพี่น้องหอมแดงกระเทียมพริกแห้งนี่เขาเจ้าขายดีจ้าเพราะว่าคนคนใส่คนกินอยู่ตลอดเนาะจ้าเนาะหอมแดง กระเทียมพริกแห้งนี่
อ๋อมันไม่ได้บอกเผื่อ
ข้างนี้ก็สิเป็นของสวยของงามจ้าพี่น้อง ทอง
อันนี้ลดไม่ได้ขาดตัวเลย
อันนี้ก็สิเป็นผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูไปจ้า หันบ่มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็คิดฮอด เอฟ ซี เด้อจ้าพี่น้องเอ้ย มีหยังก็อยากถ่ายให้เบิ่งจ้านี่เป็นของหวาน ของหวานถุงละจักบาทพ่อ
สิบบาทด้วยกันครับ
สิบบาทคือกันเด้อจ้านี่เป็นข้าวละซอง อันนี้เป็นข้าวปาดจ้าข้าวปาดกับกล้องละสิบบาทคือกันเด้อจ้าพี่น้องทางพุ่นก็สิเป็น ขนมปังจ้าขนมปังทางพุ่น โอ้ถือว่าซอยนี้คนคนใส่ได้อยู่เด้จ้าพี่น้องคนออกมามามาซอยนี้หลายอยู่เด้ ซอยนี้สิเป็นซอยที่อยู่ติดด้านหลังบขสเลยเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่ามันสิมีหลายซอยเด้อจ้าตลาดภูเวียงเฮานี่แต่ว่าซอยนี้สิติดด้านหลังบขสโดยตรงเลย คนเริ่มคนคนคนเริ่มหลายแล้วจ้าซอยนี่รู้สึกว่าสิหลายก็ซอยบางหันอยู่ เป็นทรงแบบคนไอ้ ออกมาอยู่จ้าซอยนี่หลายหลายเติบอยู่ พอซะมันแล้ว ซอยนี่สิเป็นซอยไอ้พวกรองเท้าเด้อจ้าพี่น้อง ซอยนี่สิเป็นรองเท้าหลายๆร้านติดกันเลยเด้อจ้าซอยรองเท้า เขาเจ้าสิอยู่ตั้งแต่รองเท้ารองเท้าเป็นสามสี่ห้าร้านติดกันเลยเด้อจ้า ย่ำยางก็ได้ไปเบี่ยงหลบเอาจ้าพี่น้องเพราะว่าซอยนี้มันซอยน้อยจ้าเป็นซอยแคบซอยน้อยก็เลยเบิ่งคือจังคน คนหลายนี่ล่ะซอยนี้ก็ได้ จ้าคลิปนี้สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะด้วยจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้กะสวัสดีจ้า